สวัสดีครับท่านผู้ชม
ตรงนี้ต้องคุด
<laughs> น้ำท่วมอีกแล้วนะฮะน้ำท่วมอีกแล้ว ครับก็ นี่ฮะ น้องช้างก็ ลำบากอีกแล้วครับ ฝนก็มาแบบไม่ให้เรา ตั้งหลักเลยนะครับ ก็ มาซ่อมคอกกับควานต้อมนะครับ มันอยู่ได้วะล่ะ ทำไร
ฉุกเฉินไปก่อน ให้นอน
ฉุกเฉินก่อนนะฮะ เนี่ยฮะน้องน้อย พังแป้งล่ำกับลูกนะครับ ก็เห็นอย่างนี้แล้วกันนะครับก็มาอัปเดตนะครับฝนตก วันไหน นี่ฮะเดี๋ยวซ่อมคอกกับพี่ต้อมก่อน ท่วมหมดแล้วครับท่วมหมดแล้ว โอ้ยคืนนี้จะย้ายไปตรงไหน
งาไม่หักมาเลย
โอ้ย ต้นไม้ก็หักฮะ กิ่งหักแต่ อยู่ขอบ คอกนะครับก็ไม่เป็นอันตรายนะครับ <laughs> พ่อต้อมก็ซ่อมคอกอีกแล้วนะฮะ ซ่อมทุกวันนะครับคอก สงสารแม่ลูก ครับผมครับขอบคุณครับ นู่นพังถุงเงินนะครับพังถุงเงิน โอ้ ก็ ยืนโยกฮะเดี๋ยว พ่อต้อมมัดเชือกก่อน มัดเชือกก่อน เอาอันนั้นขวางด้วย เดี๋ยวต้องช่วยซ่อมก่อนนะครับซ่อมพอใช้ได้ก่อนเอ้าไอตัวเล็กคัน มาโชว์ตัวแล้วครับ <laughs> อุ้ยมันน่ารักอย่างงี้ฮะ มอมแมมเลยนะครับ สู้ๆก่อนนะลูกเดี๋ยว สงสารน้องน้ำหอมจังจะนอนยังไง นอช้างขอให้ปลอดภัยทุกเชือกนะคะ ก็ปลอดภัยดีครับปลอดภัยดีก็กิ่งไม้ที่หักก็เป็นบริเวณข้างๆนะครับ ก็ไม่ได้อยู่ ใกล้นะครับ แต่เป็นห่วงก็คือเนี่ยฮะ น้องน้ำหอมมีอ่างส่วนตัวเสียแล้ว <laughs> มาแล้วมาช่วยพ่อต้อมแล้วอ่ะ มาช่วยพ่อต้อมแล้ว พ่อต้อม ลูกสาวมาช่วยแล้วเนี่ย ถุงทองโอเคฮะถุงทองอยู่ที่นู่นฮะอยู่ที่บ้านที่โรงนะครับ ก็โอเค พังถุงเงินก็โอเคนะครับอยู่ที่โล่ง แล้วอีก2เชือกนะครับ2เชือกพังอุทัยกับพังนงรักฮะอยู่ที่นู่นเลยฮะ ก็โอเคนะครับ แต่ เป็นห่วงแต่คอกน้ำหอมฮะพอดีผมเทดินแล้วเทไม่ครบฮะ เทไม่ครบก็หาซื้อดินได้แค่2ลำนะฮะ อ่ะมาช่วยพ่อต้อมกันแล้วนี่ ร่าเริงแจ่มใสดีนะฮะ <laughs> คันเอาจิโกเอาจิโกเอาช่วยไม่ใช่ช่วยแบบนี้เอายกขาเอายกขาเอายก <laughs> อู้น่ารักได้อีก เนี่ยฮะไปละไปละ เดี๋ยว เราไปเช็คทางนู้นก่อนไหมหรือว่าเราไปเช็คยังไง ฟ้าแลบน่ากลัวจังคะ เป็น ฤดูฮะฤดูเขาเรียกว่าฝนฤดูร้อน ก็จะน่ากลัวเป็นพิเศษนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องฟ้าแลบฟ้าผ่านะครับ ก็ กลัวนะฮะกลัวนี่ พังถุงเงินนะครับ พ่อต้อมทางนู้นเลย ทางนู้นทางนู้น นี่ฮะยืนโยก น้องน้ำหอมเล่นทั้งคืนแน่ คงเล่นไม่ไหวฮะวันนี้ รู้สึกว่าน้องน้ำหอมวันนี้ น่าจะ ง่วงนอนฮะง่วงนอนแล้วก็ เดี๋ยวสักพักก็คงหาที่นอนฮะก็ อยู่ตามมีตามเกิดไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคพ่อต้อมจ่ายอาหารฮะ วันนี้เป็นหญ้านะครับท่านผู้ชมเป็นหญ้า นี่ฮะโอ้ยเกือบล้มฮะโอเค หญ้าเพราะว่า กินต้นสับปะรดเยอะก็ไม่ดีฮะ ตอนนี้ได้โอกาสไปตัดหญ้าให้กิน นี่พังถุงเงินนะครับเดี๋ยวไปติดตาม อีก2เชือกนะครับ อีก2เชือก อยู่ด้านนอกฮะว่าเป็นยังไงบ้าง นะฮะเดี๋ยว ผมพาไปติดตามนะครับ ติดตามทุกๆเชือกเลยฮะ แฉะหน่อยครับเดินยังจะล้มเลยครับ ฝนตกหนักมากครับท่านผู้ชม เหมือน ตอนลมมาแรงๆครับเหมือนจะปลิวครับ โอ้ฟ้าแลบ น่ากลัวฮะ น่ากลัวน่ากลัวจริงๆ นี่ฮะ2เชือก โอ้ นี่ฮะ ทั่ว ยายอ้วนของเรานะครับ ป้าอุทัยนะครับป้าอุทัย กับน้องรักครับ ไม่มีอะไร ผิดปกตินะครับ ตอนนี้ก็ควานถั่วกำลัง เอาหญ้าให้กินนะครับ เป็นหญ้าวันนี้ได้กินหญ้านะครับ หน้าที่ควานยังไม่สิ้นสุดนะครับ จะดึกจะดื่นขนาดไหนก็ยังไม่สิ้นสุด ถั่วต้องจูงไปทางนู้นให้อ้อมต้นอ่ะ พอแล้วพอแล้วตรงนั้นแหละ
ไม่ฟังอีกรอบ
ฮะ ให้เบิร์ดเลย ตอนเช้ามีสับปะรดมาต้นสับปะรดมา ไม่เดินผ่าเดินอ้อม
ไม่
ถุงเงินกินแย่งกินหมดแหละอ้าวถุงเงินวะนงรัก
มันดูมัน
เนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยาม ค่ำคืนฮะ คนเลี้ยงช้างฮะ ก็มีภารกิจต้องมาดูแลชีวิตช้างฮะ นี่ฮะ ก็ขณะนี้ก็โอเคอยู่นะครับยังพออยู่ได้นะฮะ ถ้าหนักกว่านี้ ก็รับไปได้เหมือนกัน โอเคกินหญ้าอร่อยอยู่นะครับ ฟ้า
เอา
อะไร อะไรนะ
บอกเยอะ
โอ้แมงป่องระวังนะ นะไปตีมันเดี๋ยวตรงตูดมันนะแมงป่องฮะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยว
ตีมันเดี๋ยวมันจะกัด
อันตรายนะฮะ มันอยู่กับหญ้าไง ใช่ไหม
น่าใช่ละ
มันอยู่กับหญ้ามุดหญ้ามันก็หนีฝน จำด้วย
มีโซนนะ
ไปเหยียบเรียบร้อยฮะ ผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วเดี๋ยวต้องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสู้ๆนะคะควานแสบ ควานต้อมควานถั่ว <laughs> โอเคครับสู้ขัดใจครับผม ไม่มีอะไรที่จะไม่สู้นะครับ ไม่ใช่อะไรโดนอะไรอีก
ครับ
ยาบาดแล้วครับยา โอ้โหฝน อ่ะโอเคแล้วส่องไฟให้แล้ว
สองนะ
ระวังแต่แมลงฮะ เจอแมงป่องตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ ก็เสิร์ฟฮะเสิร์ฟ นี่ฮะ จริงๆก็ ชีวิต เนี่ยฮะชีวิตแบบนี้ฮะ บางท่านก็จะถามผมว่าทำเพื่ออะไรเพราะอะไรฮะ ผมก็ไม่รู้จะตอบ คนที่ถามว่ายังไงนะครับ เพราะว่าถ้าผมเรียนจบช่างยนต์นะฮะ ถ้าผมไปซ่อมรถผมไป ทำงานด้านอื่นนะฮะป่านนี้ น่าจะได้ดีหมายความว่า น่าจะอยู่ ห้องพักสบายๆหลังเลิกงานฮะหลังจบงาน
เอาละฟ้า
พอแล้วมั้ง เก็บไว้กินเช้าฮะ โอ้โหกินเก่งฮะกินเก่ง ก็ผมก็ไม่กล้าตอบนะฮะเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างผมก็ ไม่ค่อยจะ <laughs> บางเรื่องบางราวผมก็ ไม่รู้จะตอบด้วยเหตุผลอะไร เรารักเขาไง <laughs> ใช่ครับเหตุผลหนึ่งนะฮะรักมากโดยเฉพาะเชือกนี้ฮะทางนงรัก เป็นช้างที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับครอบครัวผมมา นานนะฮะ รักจริงๆฮะ รักมากมากเลยฮะ หมดยังพอแล้ว
พอละ
ไป
เราค่อยอย่างนี้
ไหนครับ โอ้แย่งกันแล้วครับ สองเชือกนี่ฮะ ไหน แมงป่องนะ โอเค
หายไปไหนเนี่ย
นี่ โอเคไปติดตาม ควานต้อมต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า ควานต้อมทำอะไรต่อฮะได้ยินเสียงรถ สงสัยจะบำรุงแม่แป้งนะครับเห็น ควานต้อมพูดว่า วันนี้ได้หญ้ามา จะให้แม่แป้งกินเต็มที่เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงร้องเพลงนะครับท่านผู้ชม ต้อม ก็มืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม พอดีไฟดับนะครับไฟดับ โอ้ พอต้อมบำรุงแม่แป้งจริงๆนะครับ ช่วงที่ฝน เงียบก่อน ฝนไม่ตกฮะก็โอ้โหให้เยอะเลย กินหมดไหมเนาะแม่แป้ง นี่ โหกินอย่างเยอะเลยอย่างเยอะเลย ฝนตกไหมตกหนักมากครับ ตกหนักมาก เรารักเขาไง รักแบบไม่มีเงื่อนไข <laughs> ใช่ฮะนี่ฮะ แบบไม่มีเงื่อนไขนะฮะ รักไม่มีเหตุผลใช่ครับระวังฟ้าครับขอบคุณครับ ขอบคุณป้าสมรักนะครับที่ คอยเป็นห่วงนะครับ ทั้ง ตอนไลฟ์สดนะฮะก็มาอุดหนุนผลไม้ชื่อช้างนะครับ ปกติดีแล้วนะครับแม่แป้งแต่คืนนี้ต้องเฝ้าอาการอีกคืนหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ ก็ ติดตามต่อไป ท้องก็ไม่กลางนะฮะท้องแฟบละกินหญ้าได้ปกติอร่อย นี่ฮะยายตัวเล็กก็เล่นปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวไปติดตาม เชือกนู้นนะฮะ ระวัง แมลงนี้น่ากลัวจริงๆฮะ มันเป็น มีพิษเนาะ พังถุงเงินนะครับ พังถุงเงิน เนี่ยกินเยอะฮะกินเยอะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรา ก็เป็นการไลฟ์สด อัปเดตสถานการณ์นะครับ นี่ กินเยอะเลยทีเดียว เฮ้ โหกินไปกินไป กิน เอาแรงก่อนนานๆได้กินหญ้าที ยังมีอีกนิดหน่อยนะฮะที่ซื้อไว้ โหวันนี้ โอเคโอ้อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวไปติดตามน้องเล็กนะครับ ต้อมอย่าลืมรองเท้าอยู่นะ ฮะ เนี่ยอยู่น้ำขาเจ้าแหละ ไปไหน นี่ น้องเล็กของเรา แต่น้องเล็กมีบ้านอยู่นะครับเพราะว่า บ้านหลังนี้ผมเตรียมพร้อมจริงๆแล้ว มีเชือกหนึ่งนะฮะเชือกนี้ที่ผม เตรียมพร้อมที่จะพากลับมาอยู่สุรินทร์นะครับ โอ้ ทองมานี่แล้ว ทองมาหมุนมา นี่ฮะโอ้โหรูปหล่อครับรูปหล่อ กินยังหล่อฮะหล่อเล็กเขาเรียกว่าหล่อเล็กนี่ดึงไปกินซะด้วย วันนี้ให้ชมหน้าตรงนะฮะ โอ้งาออกสวย ไม่ได้ชมนะครับ เรื่องจริงนะฮะภาพมันฟ้อง พรุ่งนี้ทองไปอยู่ข้างนอกได้ไหม ให้น้องน้ำหอมมาอยู่แทนก่อนได้ไหมสงสารน้อง บางวันของงอนนะครับงอนแค่พูดแค่นี้ก็ไม่ยอมกินหญ้านะครับ เหมือนรับรู้มากเหมือนฉลาดมากเชือกนี้ โอ้โหโอ้ยดูดิโอ้ดิ โอ้กินเก่ง โอ้ดูเต็มปากเต็มคำครับโอ้อร่อยอร่อย โอ้อร่อยมากครับ งา ช้างวัย5 ขวบทำไมงามันยาวเยี่ยงนี้ฮะ นี่ให้ดูมุมข้างๆหน่อย ดูความหล่อมุมข้างๆหน่อย นี่โอ้โอเคโอเค โอเคครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเรา ก็ เรามาอัปเดตนะฮะ เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องควาญแสบ Channel ด้วยนะครับ ฟ้าน่ากลัวมากเลยค่ะ เด็กๆ กลัวฟ้าร้องไหมคะ กลัวครับ กลัว กลัว ก็เวลาฟ้าร้องเขาก็จะนิ่งๆนะครับ เงียบๆ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ระวังโรคโควิด ป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับ ก็ทิ้งท้ายด้วยพลายถุงทองนะครับ ครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ